สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ลุงป้า เจอกันกับผมทวีคนเดิมครับ มื้อนี้ มาพ่อพี่น้องมาทงไห้ทงหน้า นะครับพร้อมกับบรรยากาศตัวเลขฮานอย ฮานอย วันที่ยี่สิบสามเด้อพี่น้องเด้อ นะวันที่ยี่สิบสาม อ่า มื้อนี้ แอดถือโอกาสลงฮานอยวันที่ยี่สิบสามให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมน้ำกันสำหรับเมื่อวานนี้ ฮานอยแตกสามน้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้อง สำหรับฮานอย ลาวพัฒนา พี่น้องติดตามไปสองช่องทางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับช่องทางทวีพารวย กับช่องทางผมจะลงทางช่องทางทวีพารวยพี่น้องไอ้พี่น้องไปเห็นฮานอย หรือว่า เลข ความฝัน ของพ่อของแม่พี่น้องติดตามเบิ้งทั้งสองช่องทางเลยพี่น้องเด้อเพราะว่าผมตรงทุกสองช่องทางหมู่บ้านนี่ก็ลงฮานอยอยู่ทางช่อง อ่าทวีพารวยนะครับเขาที่สามน้อย แตกสามน้อยหมู่บ้านนี่พี่น้อง แตกสามน้อยแตกน้อยใดแน่ นะหมู่บ้านให้รูดตัวใดแน่พี่น้องเบิ้งพี่น้องชวนน้ำกันหมู่บ้านนี่ให้รูดเก้ากับหกนะครับเก้ากับเขาที่เก้าสี่ตัวเจาะตรงๆพี่น้องนะครับเด้อ นะครับเก้าสี่ตรงๆได้หมู่บ้านนี่ นะครับแล้วก็ หกกับเขาที่ หกแปดพี่น้อง นะครับเขาที่หกแปดออกที่แปดหก นะครับสำหรับหกศูนย์กับเขาตัวเจาะตรงๆพี่น้อง สำหรับหมู่บ้านนี่ได้พี่น้องเด้อนี่คือหลักฐานหมู่บ้านนี่ เป้าสู้กันฟังพี่น้อง เอาแดดก็ฮ้อนฮ้อน นะครับ แดดฮ้อนมื้อนี้ฮานอย ถือโอกาสลงอยู่ทงไฮทงหน้า พร้อมกับบรรยากาศข้าวหน้าปัง นะครับข้าวหน้าปังให้พี่น้องช่วยลงกัน ถึงข้าวหน้าปังถึงหญ้าหน้าปังล่ะพี่น้อง ปนเปือกันไป นะครับ ช่วงเวลา แปดโมงสามสิบ นาฬิกาโดยประมาณพี่น้องนะครับอยู่ทาง อ่าสารคาม มื้อนี้มาติดตาม อ่าเจ๊ต้อยคนดวงเฮง อาจารย์สมศักดิ์ คนฝันแม่น แล้วก็ แม่เต้าคนฝันแม่นพี่น้องอยู่ทางบ้านหนองกรุงน้อย นะครับจากนั้นก็จะเดินทางพูนละพี่น้อง นะครับเข้าทางสารคาม นะครับเสร็จจากทางสารคามบ้าน อ่า ดอนตูม นะครับไปเยี่ยมไปถามข่าวอีพออีเมทั้งพุ่นก่อน นะครับ เอฟ ซี อีเมฮัก นะครับไปทางพุ่นแล้วก็ที่ไว้โค้งขึ้นบ้านพี่น้อง นะครับเนาะ เขาหน้าปังพี่น้อง ถอกแล้วพี่น้องก็จะได้เกี่ยวแล้ว แป๊บเดียวก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องนะครับคันมีน้ำ คันบ่มีน้ำมันก็บ่ได้เกี่ยวง่ายแล้วพี่น้องนะครับเขาหน้าปัง เอาสู่พี่น้องฟัง พร้อมกับตัวเลขแนวทางฮานอย ของแอด หรือว่าของอาจารย์ให้แล้วรวย นะครับว่าในแตกสามน้อยด้วยพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องสุขุสุขคนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กัน นะครับฝากติดตามทั้งสองช่องทางให้พี่น้องไปเห็นทางช่องหนึ่งเอาไปเบิ่งช่องหนึ่งด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าไม่เห็นฮานอยช่องหนึ่งก็ไปดูฮานอยช่องหนึ่งเลยพี่น้องเพราะเราแอดลงทั้งสองช่องทางเมื่อวานลงทางอ่าทวีผ้ารวย นะครับ ฝากพี่น้องทุกคู่ทุกคนสำหรับฮานอย ลาวพัฒนา ปูศรีสะเกษ นะครับหรือว่า อ่าหลายๆสำนักพี่น้องนะครับบริความฝันของพ่อของแม่ก็จะ เริ่มปล่อยวันที่ อ่ายี่สิบสี่หลังที่ยี่สิบสี่พี่น้อง นะครับหลังขึ้นวันพระเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแอดจะไปขอเสียงไทายเบิ่งก่อนว่า มันจะเป็นจังไรฝันดีบ่แต่ว่าฝันว่าได้ใส่ท้องแล้วล่ะพี่น้องนะครับเสียงเบิ่งฝันเห็นเพิ่นเพิ่นอยู่เทิงเฮียน นะครับเมื่อคืนก่อนนี่อีเมียอยู่ตะลุมอีพ่อกำลังแอมเฮียนให้ นะฝันเห็นเพิ่นในความฝันเมื่อคืนว่านนี่พี่น้อง นะครับว่าจะขอนใส่ท้องเส้นปักใหญ่ นะครับย่างลงบันไดเฮียนมาสันวาในความฝัน นะครับรอเบิ่งพี่น้องมันจะเป็นจังไดงวดนี้สิปังบ่ปังสำหรับเลขความฝันได้อพี่น้องเด้อ เลขความฝันว่าผีพ่อมาบอกละพี่น้อง นะครับหกงวดติดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด นะครับเม็ดเดียว แตก มา หกงวดแล้วพี่น้อง นะครับงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด เฮงบ่เฮงปังบ่ปัง นะครับถ้าเฮงครับปังพี่น้องอย่าลืม นะครับ มาหาผมน้ำในเรื่องพี่น้องเด้อ นะครับคิดฮอดกันเพ่งกัน อืม ก็หวังว่าคงจะได้โชคได้มันละพี่น้อง สำหรับฮานอยนี่ก็โชคมันเสมอเสมอ เอาหาหมองว่างก่อนบัดนี้พี่น้องว่างบางนี่ละเนาะมีหมองว่างเอา อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบลูกทุ่งโลดเฮ้า นะครับเราหาตัวเลขแนวทาง เราไม่ได้หาความหรูหราความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ ยี่สิบสองมีนานะครับอาจารย์ให้แล้วรวยสำหรับฮานอยว่านนี้ ให้หลุดเก้ากับหกพี่น้อง เก้ากับหกพี่น้องเขาที่สามตัวเจาะ นะครับเขาตัวเจาะสามตัวพี่น้องเขาเก้าสี่เขาแปดหกเขาเก้าศูนย์เขาหกศูนย์พี่น้อง เขาตัวตรงสองตัวพี่น้องคือเก้าสี่ตัวตรงด้วยพี่น้องเด้อตัวตรงตัวเจาะ แล้วก็เขาหกศูนย์ตัวเจาะตัวตรงพร้อม สำหรับเขาตัวกลับเนี่ยคือ แปดหกพี่น้องผมให้หกแปดมันออกแปดหกด้วยพี่น้องเด้อถือว่าเฮงถือว่าปัง นะครับงวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้สำหรับฮานอย นำมาเสนอเว้าสู่พี่น้องฟังให้พี่น้องเบิ่งหลักฐานเก่ากันไปนำพร้อมกับหลักฐานใหม่ในงวดวันที่ยี่สิบสามสี่ฮอดนี่ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชม นะครับขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่โทรมาถามข่าวถามข้าวพี่น้อง นะครับขอบคุณหลายๆที่พี่น้องโทรมาถามเลี้ยง ไอ้หลงหลอกโรงพยาบาล นะครับการอยู่การกิน อยู่จังใด อยู่กับผู้ใดขอบพระคุณพี่น้องที่ยังให้ความเมตตา สงสารสุขุทุกคนพี่น้องนะครับ เอาแอดหาหมองว่างก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อ เอาบัดนี้พี่น้องนะครับบ่มีหมองว่างอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อว่างหมองนี่ละ นะบางคนก็จีว่าแอดบ่ว่างบ่เหมาะบ่ควร เอาวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องแคปหน้าจอไว้นี่สำหรับฮานอย เมื่อวานลงทางช่องทวีผ้ารวย นะครับฝากติดตามทางนั้นเด้อพี่น้องนะครับ ถ้าไปเห็นทางช่องหนึ่งไปเบิ่งช่องหนึ่งพี่น้องติดตามไปสองช่องทางแหละพี่น้องเบิ่งให้กันน้ำแน่ นะครับงวดนี้นะครับ วิ่งรูดสี่กับหกเด้อพี่น้องเด้อสี่กับหก นะครับฟันสี่ศูนย์พี่น้องเน้นงวดนี้คือสี่ศูนย์กับหกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เน้นไว้เลยนะครับสองตัวนี้สี่ศูนย์กับหกศูนย์งวดนี้แต่แอดบวงกลมให้ นะครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง อ่า สี่สอง สี่สามสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า หกศูนย์หกหนึ่ง หกแปดหกสองเด้อพี่น้องเด้อนี่คือฮานอย นะครับอาจารย์ให้แล้วรวยวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นำกัน มักกะจัดขัดกระพานล่ะพี่น้อง ขันบ่มักเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้น ผมทวีคนเดิม นำเสนอเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับพี่กับน้องสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเอาเงินทองในกระเป๋า ก่อนจะไปลงทุนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับนี่พี่น้องนะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกสองเน้นสี่ศูนย์และหกศูนย์ได้พี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้แอดบอกให้เจ้าที่เป็นตัวเน้นบอถ้าเป็นตัวเน้นก็ซื้อเบิดตัวตัวเลยพี่น้อง นะครับ ซื้อเบิดซื้อโตแล้วก็นอนขากล้วยห่าง แกะขี้ดัง รวยรวย ซื้อขนมปังมากินทาโลดพี่น้อง โอ้ย ดีใจน้ำพี่น้องโศกพี่น้องมัน นะว่าเขาสีสามน้อย นะครับขอตัวจอพร้อม ทำถือเลขสามงวดซ้อนพอละพี่น้อง ไอ้บอกพี่น้องพี่น้อง เห็นเพื่อนอื่นกันนะเธอสับสวัสดีครับพี่น้อง กินข้าวไปเนาะพี่น้อง แอดได้ยินมาแอดก็จะหัวควนพี่น้องนะครับอ้าวอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องท้ายคลิปเอาละพระจากพี่จากน้องสารพัดน้อยมือนี่ เบิ่งน้ำกันนะครับก่อนจะจบคลิปได้พี่น้องเด้อยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์ให้แล้วรวยรูดวิ่งหกกับสี่ สี่กับหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้าสำหรับหลักสี่ได้พี่น้องเด้อสำหรับหลักหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกสองนะครับสำหรับหลักสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้านะครับอ่ะมีซ้ำนี่แหละพี่น้อง นะครับขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมีความสุขความเจริญ สำหรับผู้ใดโชคผู้ใดหมานผู้ใดอยากซอยหันหมุกน้ำมันแอดนะหมายเลขบัญชีศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สอง สี่ ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด สาม ธนาคารธกสด้วยพี่น้องเด้อธกสธกส นะครับแอดลืมบอกพี่น้องธนาคารธกสด้วยพี่น้องเด้อนะครับเอาฝากพี่ฝากน้องสู้คู่ทุกคน มักจัดขัดพานพี่น้องขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมีความสุขความเจริญ นะครับเบิ่งแล้ว มักแล้วฝากพี่น้องกดติดตามไว้นำฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมน้ำแน่พี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ลาพระจากพี่จากน้องสู่คู่ทุกคนสวัสดีครับ ป่าตัวนี้พี่น้อง โอ้ป่าป่าป่า